สวัสดีครับวันนี้พาเข้าอัปเดตนะครับที่ดินติดลำธารนะครับใกล้ที่ท่องเที่ยวใกล้แหล่งชุมชนใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับที่สำคัญตรงนี้ติดธารน้ำทุกแปลงเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญหน้าแปลงนะครับจะมีถนนลาดยางผ่านหน้าแปลงทุกแปลงเลยไฟฟ้าน้ำพร้อมนะครับมีแหล่งชุมชนนะใกล้กับเขื่อนขุนด่านใกล้กับน้ำตกสาริกานะครับ ใครที่แบบหาที่ดินทำบ้านพักนะครับทำเชิงพาณิชย์ก็ได้นะทำคาเฟ่ทำร้านอาหารหรือว่าทำเป็นรีสอร์ทจุดเช็คอินแคมปิ้งเนี่ยเหมาะมากนะครับเพราะว่าตรงนี้จะอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนนะครับมีนักท่องเที่ยวยิ่งเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ แบ่งแปลงเล็กครับเริ่มต้นที่สองร้อยวาสี่ร้อยวาแล้วก็หกร้อยตารางวาครับวิวเขาแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะมีพื้นที่งอกมาอีกนี่ครับพื้นที่งอกจากท้ายแปลงนะจากหมุดตรงนี้ไปถึงนู่นเลยครับธารน้ำอันนี้เป็นช่วงหน้าแล้งแล้วนะครับก็น้ำไหลตลอดปีนะครับเดี๋ยวหน้าฝนมาน้ำอาจจะเพิ่มระดับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสองร้อยวาสี่ร้อยวาหกร้อยวาครับเสนอขายที่ราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองครับสนใจแจ้งนัดหมายเข้ามาชมได้นะครับตรงนี้นะพิกัดตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับแจ้งนัดหมายล่วงหน้านะครับหรือว่าจะโทรด่วนครับขอรายละเอียดหรือว่าต้องการข้อมูลด่วนนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้าครับตรงนี้จะเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงด้วยนะครับ ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายกครับติดลำธารสนใจแวะเข้ามาชมได้ติดต่อจักรกฤษที่ดินสวยได้เลยครับ